สวัสดีครับทุกคนครับ ถ้าใครได้ติดตาม YouTube บ้านไร่สายทองอยู่ตลอดนะครับ จะรู้ว่าผมเนี่ยซื้อเต่าซูคาต้ามาเลี้ยงเอาไว้สองตัวนะครับ เอามาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเกิดใหม่ๆเลยนะครับ และนี่แหละครับ ถ้าเข้าสู่ฤดูหนาวแบบนี้ เชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะเจอปัญหาเดียวกันกับผมนะครับ นั่นก็คือขาหลังของน้องเต่าซูคาต้าเนี่ยมีอาการบวมครับ เห็นไหมล่ะครับ ขาหลังมีอาการบวมแล้วก็หางบวมนะครับ หางของน้องปูดออกมาเลยนะครับ บริเวณโคนขาของน้องเนี่ยเนื้อภายในลำตัวปูดออกมานอกกระดองแบบนี้เลยนะครับ ทำให้บริเวณนี้บวมแล้วก็ขาของน้องไม่สามารถหุบเข้าไปได้ ไม่สามารถหุบเข้าไปในกระดองได้นั่นเองครับ และส่วนบริเวณโคนหางจริงๆแล้วจะต้องสามารถปิดได้สนิท แต่นี้หางก็ปูดออกมาเหมือนกันครับ และด้วยอาการที่มีบริเวณลำตัวบวมทำให้ขาหลังหุบเข้าไปไม่ได้ ขาหลังของน้องก็เลยหุบเพื่อก้าวเดินไม่ได้นั่นเองครับ แต่ยังโชคดีนะครับที่เจ้าเต่าซูคาต้าตัวนี้เนี่ยขาหน้าของน้องยังไม่มีอาการบวมนะครับ ก็เลยสามารถใช้ขาหน้าเนี่ยในการเดินตะกุยตะกุยไปแล้วก็สามารถกินอาหารได้ครับ อาการของน้องยังไม่หนักมากนัก ใครที่เจอปัญหาเดียวกันกับผมบ้างนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวแบบนี้ พอเราเจอว่าเต่าซูคาต้าของเรานะครับ มีอาการแบบนี้เนี่ยก่อนอื่นเราจะต้องมาลองสังเกตอาการกันดูนะครับ นี่แหละครับ อาการที่หนึ่งน้องเต่าซูคาต้าถึงแม้ว่าจะตัวบวม ขาหลังเดินไม่ได้ แต่ว่าน้องยังขับถ่ายได้ปกติครับ เห็นไหมล่ะครับ แสดงว่าระบบขับถ่ายของน้องยังปกติยังสามารถใช้ได้อาการไม่หนักมากครับ ลองมาสังเกตเทียบกันดูนะครับ นี่คือเต่าซูคาต้าปกตินะครับ หางของน้องจะสามารถบิดหุบเข้าไปได้ บริเวณโคนขาสามารถหุบเข้าไปได้ ลำตัวของน้องไม่มีอาการบวมทำให้สามารถหุบขาเพื่อก้าวเดินได้นั่นเองครับ เห็นไหมล่ะครับ หางจะไม่โผล่ออกมา เห็นไหมล่ะครับ นี่คือเต่าซูคาต้าที่อาการปกตินะครับ นี่เราลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ด้านซ้ายคือน้องเต่าซูคาต้าที่อาการปกติขาไม่บวม ส่วนด้านขวานั้นคือเต่าซูคาต้าที่มีตัวบวมขาบวมนั่นเองครับ ทำให้ขาไม่สามารถหุบเข้าไปได้ แล้วก็บริเวณส่วนหางก็ปูดบวมยื่นออกมาด้วยนะครับ แต่อย่างที่บอกในตอนต้นนั่นแหละครับ น้องยังสามารถกินได้ถ่ายได้อาการไม่หนักมาก นี่แหละครับ ลองสังเกตอาการดูนะครับ เต่าซูคาต้าของใครเป็นแบบนี้บ้าง อันดับแรกเราลองสังเกตอาการกันดูนะครับ และนี่แหละครับ ผมได้คำปรึกษาจากคนที่ขายเต่าซูคาต้ามาให้ผมนะครับ เขาแนะนำว่าน่าจะมาจากอาการที่อากาศเย็นในช่วงนี้นั่นเองครับ ย่างเข้าสู่ฤดูหนาว อากาศเย็นทำให้ร่างกายของน้องเนี่ยไม่ไม่ได้รับความร้อนจากแสงแดด แล้วก็การย่อยอาหารที่ไม่ดีนั่นเองครับ อย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนๆนั่นแหละครับ เต่าซูคาต้าถ้าใครที่เลี้ยงในร่มนะครับ เราจะต้องไปซื้อหลอดไฟ มีหลอดไฟทั้งแบบที่อุ่นแล้วไม่มีแสงนะครับ แล้วก็หลอดไฟที่เลียนแบบแสงอาทิตย์ให้รังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ด้วยนะครับ ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือตอนเช้านะครับ พาน้องเต่าซูคาต้าเนี่ยมาแช่น้ำอุ่นครับ น้ำอุ่นจะช่วยระบบขับถ่ายได้ดี แล้วลองสังเกตดูด้วยนะครับ ลองสังเกตอาการน้องดู นี่แหละครับ เต่าซูคาต้าตัวที่ไม่สามารถเดินได้นะครับ พอแช่น้ำอุ่นแล้วน้องก็ถ่ายออกมาเป็นปกติ แต่ลองสังเกตถ่ายสังเกตอึของน้องเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าอาหารไม่ค่อยย่อยนะครับ ใบไม้เศษใบไม้ต่างๆเนี่ยยังย่อยไม่ไม่ดีพอ นั่นก็เพราะว่ามันไม่ได้รับความร้อนที่เพียงพอนั่นเองครับ สำหรับเต่าซูคาต้าถ้าเราพาไปหาหมอนะครับ ก่อนอื่นหมอก็จะต้องเอ็กซเรย์ดูว่ามีอะไรอุดตันในลำไส้หรือไม่นะครับ ทำให้ตัวบวม หรือว่ามีกรดออกซาลิกที่เป็นก้อนนิ่วในลำไส้ในระบบขับถ่ายหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีมีแค่อาการท้องอืดลำไส้ปูดบวม เป็นเพราะอาหารไม่ย่อย มีแต่ความเย็นไม่ได้รับความร้อน หมอก็อาจจะฉีดยาปฏิชีวนะหรือยาแก้อักเสบนะครับ เข้าบริเวณโคนขาด้านหน้า เพื่อช่วยเสริมอีกทางหนึ่งนะครับ เพราะว่านอกจากว่าท้องอืดจากการที่ไม่ได้รับความร้อนจากแสงแดดในช่วงนี้แล้วเนี่ย อากาศเย็นมากจนเกินไป การปูดการบวมของลำไส้ของน้องก็อาจจะเกิดการอักเสบแล้วก็ติดเชื้อได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปหาหมอหากเอ็กซเรย์หมดแล้ว ไม่มีอาการอื่นๆนะครับ หมอก็อาจจะฉีดยาปฏิชีวนะด้วยครับ และนี่แหละครับ เห็นไหมล่ะครับ หลังจากที่เราให้ไฟให้หลอดไฟกับน้องนะครับ ทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนให้ความอบอุ่น เมื่อน้องมีอาการหนาวก็จะสามารถไปนอนที่ไฟเพื่อกกตัวให้อุ่น สามารถย่อยอาหารได้ดี หลังจากนั้นก็มีการแช่น้ำอุ่นในตอนเช้าน้องขับถ่ายได้ดี อาการปูดบวมบริเวณโคนขาหลังก็ดีขึ้น น้องสามารถเดินวนได้เห็นไหมล่ะครับ หลังจากนั้นเราก็ให้อาหารนะครับ อาจจะต้องลดอาหาร ถ้าใครที่เลี้ยงเป็นอาหารเม็ดอยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะมีกากใยสูง ก็สามารถให้อาหารเม็ดได้ตามปกติครับ ส่วนอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนๆ เต่าของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะติดการกินผักมาตั้งแต่แรกๆนะครับ เพราะฉะนั้นผักที่ผมจะเลือกให้ในช่วงนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเป็นผักที่มีกากใยค่อนข้างสูง เพื่อให้น้องมีระบบขับถ่ายที่ดีนั่นเองครับ อาจจะให้เป็นหญ้าหั่นฝอยละเอียด หรือว่าใบเตยหั่นฝอยก็ได้นะครับ ปนเข้าไปน้องก็กินได้เหมือนกันครับ นี่แหละครับ มาย้ำกันอีกทีในช่วงนี้เต่าซูคาต้าของใครที่ยังไม่ได้ป่วยนะครับ เรา เราก็สามารถป้องกันได้ ส่วนเต่าของใครที่ป่วยนะครับ มีอาการขาบวมตัวบวม อาจจะมาจากการที่อาหารไม่ย่อย ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าน้องสามารถขับถ่ายได้ปกติ น้องสามารถฉี่ออกมาได้ปกติ ขับกรดออกซาลิกได้ปกติ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าลำไส้ของน้องบวมจากอาการที่อาหารไม่ย่อยนั่นเองครับ ควรจะเปิดไฟให้น้องได้กกให้ตัวอุ่น แล้วก็ตอนเช้าแช่น้ำอุ่นแบบนี้เพื่อช่วยขับถ่ายครับ ตอนที่แช่น้ำอุ่นแบบนี้มีเวลาก็ต้องนั่งดูน้องด้วยนะครับ ลองสังเกตดูว่าเขาอึออกมาไหม หรือว่าเวลาเขาฉี่เนี่ยมีก้อนขาวๆติดออกมาด้วยไหม นั่นคือกรดออกซาลิกที่ขับออกมานั่นเองครับ เป็นข้อสังเกตว่าถ้าสามารถอึได้ปกติ ฉี่ออกมามีก้อนขาวๆปกติ นั่นก็แสดงว่าระบบขับถ่ายภายในของน้องไม่ได้อุดตันนั่นเองครับ อาการบวมน่าจะมาจากการบวมแก๊สจากการที่อาหารไม่ย่อย เนื่องจากว่าในช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวแบบนี้อากาศเย็นนั่นเองครับ และนี่แหละครับเต่าซูคาต้าของผมที่รักษาหายแล้วเห็นไหมล่ะครับ น้องสามารถถ่ายเป็นปกติ แล้วก็ฉี่ออกมาก็จะมีก้อนสีขาวๆติดออกมาด้วยนั่นคือกรดออกซาลิกนั่นเองครับ อาจจะเกิดจากการกินผักที่มีกรดออกซาลิก หรือมีโปรตีน มีแคลเซียมที่สูง ก็น้องก็จะขับออกมาทางปัสสาวะแบบนี้แหละครับ ไม่ให้เกิดการอุดตันเพื่อเป็นนิ่วในอนาคตนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเต่าของใครลองสังเกตดูดีๆนะครับ ก่อนที่จะสายเกินไป ไม่อย่างนั้นแล้วถ้าน้องตัวบวมมากๆ อาจจะเกิดการอักเสบแล้วก็เสียชีวิตได้เลยนะครับ มันเกิดจากการที่อากาศเย็นในช่วงนี้น้องไม่ได้ไม่ค่อยได้รับแสงแดด แล้วก็อาหารไม่ย่อยนั่นเองครับ การที่เกิดตัวบวมก็อาจจะติดเชื้อ เกิดการอักเสบแล้วก็ตายได้เลยนะครับ ส่วนใครที่มีอาการเพียงเล็กน้อยลองสังเกตอาการเหมือนที่ผมบอก แล้วก็ให้กกไฟอุ่นๆนะครับหาหลอดไฟที่เลียนแบบแสงอาทิตย์หรือหลอดไฟที่ให้ความอบอุ่นให้กับน้อง แล้วก็จับแช่น้ำอุ่นในตอนเช้าช่วยระบบขับถ่าย แบบนี้น้องก็สามารถหายได้เหมือนที่ผมทำนี่แหละครับ ยังไงลองสังเกตอาการน้องเต่าซูคาต้ากันดูนะครับ